การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวพัทิตาแท่งทอง ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 1. ข้อมูลผู้รับการประเมิน ประวัติผู้รับการประเมิน นางสาวพัทิตาแท่งทอง ปัจจุบันอายุ 43 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ 7 สิงหาคม 2555 ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครู วิทยฐานะชำนาญการ สถานศึกษา โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ประวัติการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ ราชภัฏมหาสารคาม ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมายตามตารางสอน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 25 ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ได้รับมอบหมายตามตารางสอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 22 ชั่วโมง กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั่วโมงปฏิบัติงาน งานสนับสนุนการสอน 1. ชั่วโมงสอนตามตารางสอน 717 ชั่วโมง 2. งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ไม่รวม PLC 300 ชั่วโมง 3. การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 102 ชั่วโมง 4. PLC กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 73 ชั่วโมง 20 นาที 5. งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น 51 ชั่วโมง รวม 1,243 ชั่วโมง 20 นาที การมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพ การพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศกำหนด จำนวน 20 ชั่วโมง หลักสูตร หน่วยพัฒนาครู บริษัทอมร 8558 พัฒนาบุคลากรและนวัตกรรมทางการศึกษาจำกัด จำนวน 20 ชั่วโมง การประเมินผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ 1. การจัดการเรียนการสอน การสร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา 3. การพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน 1.1 การสร้างและพัฒนาหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และนำไปจัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ การประเมินการใช้หลักสูตร มาปรับปรุง พัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี ประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ นำความรู้ที่ได้จากการอบรมต่างๆ มาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา โดยมีกิจกรรมที่เน้นการปฏิบัติจริง ที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ผ่านกิจกรรมชุมนุมแห่งการเรียนรู้ PLC 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้เป็นแบบอย่างที่ดี และให้คำแนะนำด้านการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ เทคนิค และวิธีการที่เน้นวิธีการปฏิบัติ มีความหลากหลาย ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น โดยรับการนิเทศการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน มีจำนวนผู้เรียนไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 มีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และได้รับรางวัลผลงานนักเรียนประเภทคลิปวิดีโอสั้น รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับจังหวัด โครงการอัจฉริยะยุวชนประกันภัย ประจำปีการศึกษา 2563 1.3 การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สามารถนำสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ไปปรับประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา เป็นแบบอย่างที่ดี 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัด และประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสม สร้างแบบทดสอบและประเมินผลที่หลากหลาย โดยร่วมปรึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกิจกรรม ชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC และนำผลการประเมินคุณภาพของเครื่องมือวัด และประเมินผลการเรียนรู้ ไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการ จำเป็นนำผลการแก้ไขปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนไปใช้ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการส่งเสริมผู้เรียนให้มีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมจัดบอร์ดในชั้นเรียน เลือกตั้งสภานักเรียน บำเพ็ญประโยชน์ ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย เสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองตามศักยภาพ 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียน ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริมป้องกัน และแก้ปัญหาผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ให้ความเอาใจใส่ดูแลนักเรียน ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง โฮมรูม พบปะดูแลนักเรียนที่ปรึกษา คัดกรองนักเรียน ระบบ SDQ ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% ให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆ 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ และเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชาอย่างเป็นระบบ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ใช้สารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียน ให้คำปรึกษาแก่ครูในสถานศึกษา ด้านการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ตามแผนกลยุทธ์ของหน่วยการศึกษา นำความรู้ความสามารถ และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ มีการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำองค์ความรู้ที่ได้จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน สร้างนวัตกรรมที่ได้จากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ จบการนำเสนอ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมินกลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสารหลักฐานในการปฏิบัติงาน เพื่อขอเลื่อนวิทยฐานะตามหลักเกณฑ์ว 21/2560 ในวันนี้ ข้าพเจ้านางสาวพัทิตาแท่งทอง ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ